สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวธีรเดช งามเหลือนะครับหรือว่า ท่านจนนงามเหลือนะครับพูดคุยกันสาระดีๆเช่นเคยครับในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่ง จนถึง 2 ทุ่มนะฮะคุณผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเงิน ฌาปนกิจนะ แห่งหนึ่งในพื้นที่ทางภาคอีสานชาวบ้านเขามาร้องในรายการสถานีประชาชน ทางไทย PBS นะครับบอกว่า คุณแม่ของเขาเสียชีวิตคุณพ่อของเขาเสียชีวิต แต่ปรากฏว่าแทนที่จะได้รับเงินการฌาปนกิจเนี่ยนะฮะคนหนึ่ง 200,000 บาท แต่ว่าถูกหักไปแล้วนะครับ8%ได้มาจริงๆก็ไม่ถึง 20,000 บาททั้งที่จะต้องได้มาเกือบ 200,000 อีกคนหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 200,000 กว่าบาท นะครับแต่ก็ถูกหักไปและไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ทั้งที่ว่าเป็นญาติกันด้วย นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าปัญหาเรื่องการเงินการทองนั้นมีมากมายเหลือเกิน นะครับพาไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3นะครับคุณผู้ฟังครับว่าทางออกเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรฟังกันครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งฮะที่เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันและก็ใช้เวลาทั้งหมดนะจนจบรายการเลยครับมีประเด็นที่ คุณประภาส ฤทธิ์วิไลครับนักข่าวสืบสวนเราเหมือนกันนะไปตามฮะและเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากเพราะอะไรฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษทำไมฮะวันนี้เนี่ยมีผู้เสียหายเข้ามาเขาต้องการมาร้องขอความเป็นธรรมกันเพราะชาวบ้านหลายคนนะครับที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขาต้องการให้มีการติดตามดำเนินคดีคณะกรรมการฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์การเกษตรศรีรัตนะจำกัดหลังจากที่ว่าสมาชิกหลายคน เสียชีวิตฮะ
ค่ะ
แต่ว่าทายาทกลับไม่ได้รับเงินมูลค่าความเสียหายในกว่า 20 ล้านบาทด้วยนะครับเอาเรื่องนี้
ติดตาม ค่ะ
เป็นยังไงครับติดตามจากรายงานเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านหลายสิบคนรวมตัวกันหน้าสภ.ศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเพื่อแจ้งความดำเนินคดีคณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่พวกเขาและคนในครอบครัวสมัครเป็นสมาชิกแต่เมื่อมีคนเสียชีวิตสมาคมกลับไม่จ่ายเงินสงเคราะห์ศพแก่ทายาท นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบกับคนนับพันชีวิตในอำเภอศรีรัตนะและอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดศรีสะเกษ นายกเทศมนตรีตำบลศรีรัตนะในฐานะนายทะเบียนท้องถิ่นตามกฎหมายการฌาปนกิจสงเคราะห์เล่าข้อเท็จจริงกรณีนี้
ทางสมาคมไม่มีเงินจ่ายให้กับผู้ที่เสียชีวิต อย่างเช่น สมาชิกของ สหกรณ์ เขาเรียกว่าสมาชิกที่01 01 ไม่ได้เงินครบตามที่ทางสมาคมเขาจะจ่าย ก็ประมาณ 180,000 บาทที่ทราบมา
ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าสมาคมฌาปนกิจดังกล่าวก่อตั้งมานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่เดิมมีเพียงเกษตรกรที่กู้เงินสหกรณ์การเกษตรศรีรัตนะเท่านั้นที่สามารถสมัครฌาปนกิจเพื่อเป็นหลักประกันสินเชื่อ โดยเก็บเงินสมาชิกล่วงหน้าเวลามีคนตายก็จะหักเงินศพละ100 บาทแม้จะมีรายชื่อกรรมการหลายคนแต่คนหลักๆที่ชาวบ้านมักจะพบเห็นเวลาติดต่อประสานงานคือนางประภัยโทบุตรดีหรือนางอ้อย ชาวบ้านระบุว่าหญิงคนนี้เป็นผู้มีบทบาทสำคัญเพราะเป็นอดีตผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศรีรัตนะที่บริหารงานและเงินของสมาคมฌาปนกิจมานานกว่า 20 ปีแม้จะแทบไม่เคยประชุมใหญ่สามัญประจำปีแต่เพราะจ่ายดีจ่ายตรงเวลาคนตายตามไปจ่ายเงินถึงหน้าเมรุศพละเกือบ 200,000 บาทจึงทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นเกิดความสนใจ
คือเขาจะส่ง หนังสือไปแจ้งให้สมาชิกส่งล่วงหน้า มันมีบางปีก็ส่งมา2 งวด6 เดือนต่อครั้ง บางปีก็ตกไป3 ครั้ง ครั้งละ 2,500 ก็มี 3,000 ก็มี
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นประมาณปี 2559 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์การเกษตรศรีรัตนะจัดบัญชีสมาชิกสหกรณ์การเกษตรให้เป็นสมาชิกกองที่ 1 แล้วเปิดรับคนนอกคือชาวบ้านทั่วไปให้เป็นสมาชิกกองที่ 2 แถมยังเปิดรับคนสูงอายุเกิน 60 ปีที่บางคนก็มีโรคประจำตัวเป็นสมาชิกกองที่ 3 ต่อมาช่วงโควิดประมาณปี 64 ก็มีการเปลี่ยนตัวคนบริหารงานจากเดิมนางประภัยหรือนางอ้อยผู้เป็นแม่เป็นนายธนาวุฒิโทบุตรดีหรือนายเจนผู้เป็นลูก เก็บเงินสมาชิกล่วงหน้าศพละ100 บาทเช่นเดิมแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือสมาคมฌาปนกิจเริ่มจ่ายเงินช้าจ่ายบางส่วนขอผ่อนจนสุดท้ายไม่จ่ายเลย อย่างเช่นชายคนนี้ที่พ่อเป็นสมาชิกกองที่ 1 ส่งเงินฌาปนกิจมานานกว่า 10 ปีแต่เมื่อพ่อเสียชีวิตกลับต้องแบกภาระหนี้จากการจัดงานศพ เขาไปอ้อนวอนขอเบิกเงินกับสมาคมแต่ก็ได้เพียงบางส่วน
ต้องแบบไปขอความเมตตากับเขาเลยครับ ก็เข้าไปถามหลังจากที่พ่อเสียชีวิตแล้วไปยื่นหนังใบมรณบัตรแล้วดำเนินการตามขั้นตอน เขาก็บอกว่าต้องรอยังไม่มีตังค์จะจ่าย ผมก็บอกว่าแต่ทางผมต้องใช้ตังค์นะในการจัดงานศพพ่อเขาก็บอกว่าต้องรอเพราะสมาชิกท่านอื่นก็ยังไม่ได้ต้องไปตามคิวเขาว่าอย่างนี้ ผมก็ถามว่านานไหมเขาบอกว่า ประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือน อย่างช้าคือ2 เดือน แต่พ่อเสียชีวิตไปได้3 เดือนกว่าๆก็ยังไม่ได้ตังค์ผมก็เลยเข้าไปบอกว่าตอนเนี้ย วัวผมก็โดนยึด ใช้หนี้แทนค่า หมูที่เอามาใช้ในงานศพพ่อแล้ว คือไม่มีอะไรจะให้เขายึดแล้ว ขอความเมตตาได้ไหมกำหนดวันให้ผมได้ไหมผมจะได้ไปแจ้งกับเจ้าหนี้ถูก
ตามกฎหมายการฌาปนกิจสงเคราะห์กำหนดให้ผู้ก่อตั้งต้องจดทะเบียนกับเทศบาลหรืออบต.ที่สำนักงานตั้งอยู่ นายกเทศมนตรีและปลัดเทศบาลตำบลศรีรัตนะเปิดเผยสมาคมฌาปนกิจดังกล่าวจดทะเบียนจัดตั้งแค่กองที่1เท่านั้นส่วนกอง2และกอง3เป็นฌาปนกิจเถื่อนไม่ได้จดทะเบียนคาดการสมาชิกทั้ง3กองไม่ต่ำกว่า 5,000 คนมีสมาชิกเสียชีวิตแต่ทายาทยังไม่ได้รับเงินประมาณ90รายมูลค่าความเสียหายประมาณ20ล้านบาท ล่าสุดหลังชาวบ้านแจ้งความตำรวจสภ.ศรีรัตนะออกหมายค้นเข้าไปยึดอายัดเอกสารและหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาตรวจสอบ ประภาส เลิศวิไลไทย PBS รายงาน
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ในวันนี้นะฮะคุณจะได้แนวทางครับในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสมาคมฌาปนกิจหรือเงินกองทุนต่างๆให้แบบกระจ่างเลยและตกลงแล้วเนี่ย ที่บอกว่ามีการจดถูกต้องมีกี่กองและที่เขาเรียกว่าเป็นภาษาชาวบ้านแบบเถื่อนเนี่ยมีไหมนะฮะเรื่องที่ต้องหาทางออกกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้สมาชิกเดินทางมาไกลพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้ในรายการรับปากว่าจะต้องได้แนวทางกลับไปอย่างแน่นอนค่ะส่งตัวแทนขึ้นเวที2ท่านค่ะท่านแรกชื่อว่าคุณวราพรวงศ์พิทักษ์ค่ะเป็นชาวอำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านที่2ค่ะชื่อว่าคุณหนูนาทุมทันค่ะเป็นชาวอำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษเช่นเดียวกันค่ะและแน่นอนรายการของเราต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหาทางออกไปพร้อมกันท่านผอ.กุสุมาพนนุอุดมสุขค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมสถาบันครอบครัวกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะ และท่านที่4ค่ะท่านอัยการณรงค์ศรีรสันค่ะอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดและท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยรวมถึงยังมีชาวบ้านวันนี้มาจากศรีสะเกษ2คันรถนั่งอยู่ด้านล่างเวทีสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นจากบนเวทีก่อนเลยละกันค่ะเป็นตัวแทนของสมาชิกขึ้นบนเวทีคุณวราพรคิดว่าเงินที่มันหายไปขาดสภาพคล่องไปมันไปอยู่ที่ไหนคะ
คิดว่าน่าจะเกิดความไม่โปร่งใสนะคะกับ ตัวของเจ้าหน้าที่และพนักงานก็เลยมีความสงสัยว่าเงินส่วนนี้ อยู่ที่ไหน
อืม
ญาติของเราเสียชีวิต
ค่ะ
ไม่ได้เงินขาดอีกเท่าไหร่คะ
ตามจริงแล้ว คือสมาคมที่จะจ่ายจริงๆคือ200,000ค่ะ
ค่ะ
แต่ทางสมาคมจะมีการหักค่าดำเนินการคือ 8% ก็จะได้อยู่ประมาณ 180,000 ที่จาก พนักงานได้แจ้งมานะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวนี้คือได้รับมาแล้ว 17,000 บาทค่ะ
ฮะ
โอ้
ถูกหักค่าดำเนินการ
ใช่ค่ะ
เขาอ้างว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เขาให้หนังสืออะไรที่บอกว่าเป็นการหักค่าดำเนินการเป็นหลักฐานทางกฎหมายบ้างไหมฮะ
เขามีโบ
หรือว่าปากเปล่าเลย
เขามีโบชัวร์ค่ะ
มีโบชัวร์ตั้งแต่ทีแรกหรือว่ามาเห็นที่หลังฮะ
ที่แรกค่ะ
เห็นแต่ทีแรกในตอนที่เรามีการ
จะสมัครค่ะ
ไปสมัครระบุมาและมีการเซ็นอะไรรับทราบด้วยไหมฮะ
ใช่ ไม่มีค่ะ
ค่ะแสดงว่า
ไม่มี
8% ที่หักไปอันนี้รับได้แต่ยังคงเหลือที่ค้างจ่ายอีก
อืม
150,000 150,000 นี้เวลาไปขอกับคณะกรรมการเขาว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ เขาบอกว่ารออีก3 เดือนเดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่ง
อืม
3 เดือนครบกำหนดเดือนไหนคะ
เดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ
อู้เลยมาหลายเดือน
โหเลยมาแล้ว
เลยมาแล้วค่ะ
แล้ว
แต่ได้มาเท่าไหร่ฮะ
ได้มา 17,000 บาทค่ะ
17,000 บาททั้งที่จำนวนเต็มๆจะต้องได้ตัวเลขถึง
แสน
200,000 หรือว่า 180,000ต้องได้ตัวเลขเต็มๆถึง
ค่ะ180,000ค่ะ
180,000 บาทแต่ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณวรพรนะครับนอกจากที่ว่าต้องแสดงความเสียใจด้วยคุณแม่เสีย
ค่ะ
เขาได้เงินมาเพียงแค่ 17,000 บาทเท่านั้นเองแล้วเหลือ 150,000 กว่าๆนี่เป็นเคสตัวอย่างหนึ่งนะฮะอีกคนหนึ่งในที่ว่าเป็นพยานภาคเอกได้เลยคุณหนูนา
ครับผม
อยู่ในกองหนึ่งที่มีการจดทะเบียน
ครับผม
เราทราบอยู่แล้วไหมฮะว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องอะไรยังไง
ทราบครับผม
ฮะแล้วทีนี้เนี่ยก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยว่าเนื่องจากคุณพ่อ
ครับผม
เสียชีวิต
ครับ
ตามจริงแล้วเนี่ยคือว่าต้องได้เงินเท่าไหร่นะครับ
ก็เท่าน้องเมื่อกี้นะครับตามที่เขาแจ้งทั้งหมดก็217,800 บาท
ครับ
ค่ะหากค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยก็เหลืออยู่180,000กว่าๆนะครับ
ค่ะ
อืม
180,000ที่ต้องได้
ครับผม
แล้วได้มาจริงๆเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้สักบาทครับผม
โอ้
ไม่ได้จริงๆสักบาทเลย
จริงๆครับผม
เหลือ 180,000 เต็ม
ทำไมคนนี้ได้แล้วคนนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
ๆโอ้เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าทำไมไม่ได้คุณหนูนาในฐานะที่อยู่ในหมู่บ้านมานานเ
โอ้
ครับผม
ห็นกรรมการอยู่เหมือนกันเห็นประธานอยู่เหมือนกัน
ครับผม
เห็นความไม่ชอบมาพากลด้วยไหมคะ
ผมที่แรกผมก็ไม่แน่ใจ ก็ญาติ ที่เป็นคณะกรรมการก็เป็นปู่ผมก็เลยผมเขาพูดว่า มันไม่ได้หรอกนะเขาว่าอย่างนั้น
อ้าว ค่ะ
ผมไม่แน่ใจนะครับก็เลยพ่อเสียก็เลยเข้าไปในสหกรณ์ในเรื่อง ถามว่าไปแจ้งการตายทีนี้เขาก็บอกว่า รอประชุมใหญ่ก่อนถึงจะบอกการจ่ายเงินนี่ก็เงียบเลยครับ
อืม อืมมีการประชุมอะไรบ้างไหมฮะประจำปีประจำเดือนอะไรก็แล้วแต่ประชุมใหญ่อะไรมีไหมฮะ
ถ้าประชุมในกลุ่มของประธานเขาน่าจะมีแต่ว่าของสมาชิกให้รู้เนี่ยไม่มีเลยครับ
โอ้ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
แล้วการดำเนินการเนี่ยเขาอ้างตัวว่ายังไง
ดำเนินการ เขาก็บอกว่ารอประชุมใหญ่ประชุมใหญ่อยู่อย่างนั้นครับ
โอ้
ผมก็ไม่ทราบเลยทีนี้เขาก็ไม่แจ้งอะไรเลย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าในแต่ละเดือน เราก็มีการส่งเข้ากองทุนหรือว่าส่งเป็นรายปี
ก็มีหนังสือแจ้งเข้าเป็นเงินออมอย่างนี้ผมก็ส่งตามที่เขาแจ้งมา
ค่ะ เท่าไหร่คะ
มันมีเงินออม 1,500 ทุกรอบครับผม
ค่ะ ส่งไปทุกๆปีจนถึงณปัจจุบันส่งไปเท่าไหร่คะ
ครับผม ก็ นานแล้วครับก็เกือบ20 ปีแล้วครับของผม
โอ้โห
ฮะ แล้วเก็บยังไงครับ
นานแล้ว ก็เป็นเงินออมแบบที่ผมพูดนี่แหละครับ 1,500 ถ้ามีเสียชีวิตก็มีแบบว่าเงินออมตอนนี้หมดเขาก็มีหนังสือแจ้งให้เอาเงินเข้าออมเพื่อจ่ายกับสมาชิกที่เสียชีวิตแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
1,500นี่คือจ่ายครั้งเดียวเลยหรือไงฮะ
ครั้งเดียวครับผม
ครั้งเดียวยาวเลย
มันก็เขาบอกว่าถ้ามีหนังสือแจ้งไปอีกเราก็ต้องเอามาอีกแบบนั้นนะครับผม
อ๋อแล้วคุณวราพรเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันค่ะ
1,500 บาท
ครับ
ใช่ค่ะ
ตามหนังสือที่เขาระบุอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
ค่ะแต่บางปีก็ มันก็จะมีเพิ่มมาบ้างบางทีก็2,000
โอ้
แล้วแต่
บางรายอย่างเช่นกลุ่ม3เนี่ยบางรายก็เจอ5,000ก็มี3,000ก็มี
อ๋อ
โอ้
แล้วแต่คือแล้วแต่รายจะไม่เหมือนกันนะคะเวลาเขาออกใบแจ้งไป
อืมอืม
คืออาจจะไปอิงกับเกณฑ์ที่เวลามีคนเสียชีวิตมากน้อยด้วยจ่ายเป็นก้อนเดียวแล้วก็ทยอยหักทยอยหักไปถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสืบมาคือกองหนึ่งเนี่ย ดูและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแต่กอง2กับกอง3เนี่ยเอ๊ะเหมือนไม่ได้จดอาจจะเถื่อนด้วยหรือเปล่าหาทางออกเลยค่ะท่านผอ.กุสุมาค่ะเคลียร์ทีละประเด็นก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กองหนึ่งค่ะจดทะเบียนถูกต้องแต่สมาชิกไม่ได้เงินเขามีสิทธิ์ที่จะได้ไหมคะฟ้องอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องให้ผู้เสียหายค่ะไปฟ้องที่สถานีตำรวจนะคะเบื้องต้นก่อนนะคะตรงนี้ที่ได้เงินหรือไม่ได้เงินต้องดูว่า สมาคมยังดำเนินการอยู่ไหมที่จดทะเบียนแล้วเขาเรียกเก็บเงินจากสมาชิกผู้อื่นได้หรือไม่
อืม
นะคะเพราะว่าสมาคมเนี่ยเป็นแค่คนกลางในการเรียกเก็บจากสมาชิกเพื่อมาจ่ายให้กับทายาทผู้เสียชีวิตถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าเขาเรียกเก็บหรือเปล่า แล้วเรียกเก็บแล้ว ถ้ายังเรียกเก็บไม่ได้ก็ อาจจะไม่ได้ผู้รับเงินสงเคราะห์อาจจะยังไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเรียกเก็บได้แล้วเขาต้องเอาเงินที่เรียกเก็บได้หักเปอร์เซ็นต์เสร็จเรียบร้อยส่งให้กับทายาทผู้เสียชีวิตค่ะ
ค่ะอันนี้คือกองหนึ่ง
ครับ
กองหนึ่ง
ที่จดทะเบียนดิฉันเชื่อมั่นว่ามีกฎหมายคุ้มครองชาวบ้านน่ะไม่เคว้งแน่นอนแต่กอง2กับกอง3ไม่จดค่ะ
ค่ะ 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 กองสองกองสามไม่จดนะคะก็ไม่ได้เข้าตามพรบการฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะ ตรงนี้ค่ะให้ผู้เสียหายเหมือนกันนะคะไปสถานีตำรวจนะคะ อาจจะเขาจะโดนตามพรบนี้ตามมาตราที่61ค่ะว่าคนใดที่ทำการนะคะมาตรา61นะคะก็ได้กำหนดเอาไว้นะคะว่า
อืม
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ฟังครับยังมีหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับที่ชวนมาติดตามกัน ต่อนะฮะแต่ว่าก็ยังคงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินฌาปนกิจ ในพื้นที่จังหวัดแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาร้องมาแต่ว่าไม่สามารถ ที่จะนำเงินไปให้กับชาวบ้านได้ปัญหามันเกิดขึ้นยังไงนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับในรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่น กับผมเดี่ยวธีรเดชงามเหลือนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวธีรเดชงามเหลือนะครับหรือว่า ท่านจำนวนงามเหลือนะครับพูดคุยกันสาระดีๆเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับ ไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับในรายการสถานีประชาชนครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของเงินฌาปนกิจสงเคราะห์แห่งหนึ่งในพื้นที่ทางภาคอีสาน นะการแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นอย่างไรไปฟังกันนะครับ
เลย
คือเงิน200,000ไม่ได้เลย
ครับผม
คราวนี้เรามีสมุดชำระเงินประจำตัวสมาชิกไหม
มีค่ะ
ครับ
เพราะตามกฎหมายสมุดชำระเงินประจำตัวสมาชิก ต้องมาเป็นหลักฐานว่าเราได้ชำระ แล้วสมาชิกคนอื่นได้ชำระไหม
เริ่มเห็นภาพมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ถามคนอื่นได้ชำระไหมฮะ
อ้าวแล้วเงินไปไหน
สงสัยว่าเงินไปไหนนะ
ค่ะ
สงสัยเหมือนกัน
แต่คราวนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกคนยืนยันว่าชำระถูกต้องไหมคะแต่เขาบอกว่ารอประชุมใหญ่ไม่มีการประชุมใหญ่ให้ชาวบ้านได้รับรู้ยอดเลยทำได้หรือไม่
รอประชุมใหญ่ถามว่าการจ่ายเงินสงเคราะห์ไม่ต้องผ่านที่ประชุมใหญ่ ในข้อบังคับกำหนดไว้เลยว่าคุณเก็บเงินสงเคราะห์แล้วคุณต้องจ่ายให้กับผู้รับเงินสงเคราะห์ภายในกี่วัน
ค่ะ
งวดแรกงวด2ภายใน90วัน
โอ้ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามนี้
ค่ะ
ผิด
ผิดค่ะผิดเพราะไม่ดำเนินการตามพรบการฌาปนกิจสงเคราะห์
โอ้
ค่ะ
แต่นี่แนวทางการแก้ไขเนี่ยนะฮะต้องด้านซ้ายนี่นะฮะท่านอัยการท่านรองโฆษกอัยการสูงสุดนะฮะ ท่านนี้ก็คือว่าตั้งร่างกฎหมายในการแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางครับในการแก้ไขในชาวบ้านเขาแบบร้องขอความเป็นธรรมฮะแล้วก็ ต้องการมีความหวังเหลือเกินครับต้องทำยังไงดีฮะ
เดี๋ยวต้องขอเวลานิดนึง
ครับ
ทั้งฝ่ายของคนที่ตั้งฌาปนกิจทั้งฝ่ายชาวบ้านด้วย เราฟังวันนี้นะครับแล้วเราก็เจอรายการอย่างเงี้ยในรายการฌาปนกิจหลายรอบที่กลุ่มชาวบ้านเองก็ไม่เคยได้สนใจในตัวกฎหมายนะครับให้รู้ว่ามีกองทุนใครทำอยู่ไม่รู้ฉันเอาหมดนะครับฉันเข้าอย่างเดียวอันนี้พูดเผื่อไปถึงกองทุนหมู่บ้านด้วยนะที่มีเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านแล้วทำฌาปนกิจสงเคราะห์อยู่แล้วไม่มาจดทะเบียนกับนายทะเบียนกลางมีเครือข่ายทำอยู่แล้วก็หนังสือเวียนกองทุนหมู่บ้านก็บอกให้มาจดทะเบียนก็ยังไม่จดนะตอนนี้นะครับก็ยังเป็นกองทุนที่ผิดกฎหมายอยู่ เอาละครับการตั้งกองทุนเนี่ยครับมันต้องมีผู้เริ่มต้นก่อนเหมือนที่ท่านผอ.บอกพอเริ่มต้นแล้วนะครับเมื่อออกข้อบังคับดำเนินการต่างๆแล้วจึงไปขอจดทะเบียนตามหลักเกณฑ์ได้ชื่อได้ป้ายชื่อได้อะไรมาก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ต้องมาออกข้อบังคับข้อบังคับทั้งหมดเนี่ยสมาชิกเป็นคนช่วยกันร่างเนาะ
อืม
ไม่ใช่ท่านต้องรู้ด้วยนะเมื่อกี้เราถามข้างนอกเนี่ยข้อบังคับว่าไงไม่ทราบ
ค่ะ
เขากำหนดหลักเกณฑ์ว่ายังไงหัก 8% มาจากไหนเป็นข้อบังคับหรือเปล่าทุกคนก็ไม่เคยเห็นข้อบังคับเลยนะครับแล้วก็บอกว่าทำกันมาตั้ง20กว่าปี20กว่าปีก็เหมือนที่ผอ.ถามพี่หนูนาต้องเอาสมุดไปสมทบแรกเข้าก็คือเงินค่าสมัครกับเงินแค่สมัครสงเคราะห์แค่นั้นเองสมัครแล้วก็เงินเก็บที่คุณจากค่าศพนะเนาะค่าศพเท่าไหร่คุณก็ว่ากันมาว่าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละศพนี่เก็บเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปจ่ายมันก็มีสมุดของเราเองนะครับที่เขาเซ็นให้เรานั่นคือหลักฐานที่ท่านต้องยันยอดก่อน
อืม
ถ้าท่านไม่ยันยอดเนี่ยวันนี้ผมเชื่อพนักงานสอบสวนก็มึนตึ๊บเลยไม่รู้ว่าเงินพี่หนูนาตั้งแต่20ปีพี่หนูนาสมัครเอาไว้เนี่ย
อืม
1,500 บาทแรกเข้าที่เหลือจ่ายไปแล้วเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ละศพพี่หนูนาจ่ายไปแล้วเท่าไหร่และพี่หนูนามีสิทธิ์ได้ศพณวันที่พี่หนูนาญาติเสียเนี่ยเขาเนี่ยมีสมาชิกกี่คนเขาควรได้ตังค์
ค่ะ
200,000 201,000 250,000จะรู้ตรงนั้นนะครับพอไม่รู้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยศพที่ตายเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยควรได้เท่าไหร่ถ้าไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยมันทำบัญชีทรัพย์ถูกประทุษร้ายไม่ได้
อืม อืม
อัยการก็ไม่สามารถฟ้องได้ว่าค่าเสียหายแต่ละคนนั้นเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถขอคืนท้ายฟ้องให้ได้ว่าเป็นเรื่องยักยอกหรือฉ้อโกงอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายพรบฌาปนกิจนะครับ มาดูที่พรบฌาปนกิจผู้ก่อการหรือผู้ทำผู้ที่เป็นกรรมการเนี่ยนะครับมันมีกรรมการผู้บริหารอยู่7คนเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบในการที่ท่านไปจดทะเบียนเมื่อจดทะเบียนแล้วท่านต้องบริหารเหมือนกฎหมายบอกนะครับท่านต้องมีงบท่านต้องมีบัตรสมาชิกของผู้ที่เป็นสมุดฝากท่านต้องทำงบท่านต้องประชุมปีละ1ครั้งไม่ทำนี่มีโทษนะครับปรับไม่เกินนะครับไม่เกิน10,000 บาท นะครับและในกรณีที่ท่านไปตั้งกองทุนขึ้นมาโดยไม่จดทะเบียนอีก2กองทุนอันนั้นจำคุกไม่เกิน3ปีนะกองทุนละ1กองทุนเนี่ยจำคุกไม่เกิน3ปี
ค่ะ
ตั้งมาเฉยๆไม่พอไปชี้ชวนเขาอีก
อืม
อืม
ฉันตั้งสมาชิกขึ้นมากองทุนมาแล้วมาไหมมาไหมพี่มากับหนูไหมมาเล่นกับมากองทุนกับผมไหมชี้ชวนชักชวนเนี่ยอีกเท่าไหร่นะครับจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 ที่คุณแป้ง
โทษเพิ่มอีก
โอ้โห
โทษเพิ่มอีกนะครับคนละกรรมกันนะคนเดียว
ค่ะ
อืม
ต่างกรรมต่างวาระไปอีก
ถูกครับไปตั้งสมาชิกกรรมมันคนละเรื่องกันเลยนะครับแล้วก็ รู้สึกกฎหมายฉบับนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมหาไม่เจอสมาชิกที่ไปเป็นสมาชิกกองทุนที่ไม่จดทะเบียน
ใช่ ใช่ค่ะ
ปรับไม่เกิน500 บาทเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อ้าว สมาชิกโดนด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับเราไม่ใช่จะไปอยู่เฉยๆนะชาวบ้านต้องรู้นะผมจำได้ผมเตือนไม่เกิน2ครั้งนะรายการนี้กับ
โดนค่ะ
ครับ
ผอ.เนี่ยเรามากัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่น้อยกว่า2ครั้งแล้วบอกสมาชิกท่านก็มีความผิดนะท่านไปร่วมกับเขาด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าหากไม่รู้ล่ะคะ
หากไม่รู้ก็ยังโอเคค่ะ
ใช่ครับนะครับแต่ไม่รู้นี่มันก็ต้องแหม
คนต้องรู้อะ
ใครเป็นกรรมการนายกใครเป็นนายกเทศนี่ก็มาตั้งกองทุนนี่เป็นหรือเปล่าข้อบังคับเป็นอย่างไรท่านประชุมอยู่หรือเปล่าท่านประชุมสมาชิกกับเขาอยู่ไหมแล้วมาบอกไม่รู้ก็ไม่ได้แต่โอเคเคสนี้ไม่ประชุมสมาชิกเลยอันนี้กรรมการมีความผิดนะผู้ที่กระทำการอย่างนี้ถ้าเป็นจดทะเบียนเนี่ยผิดแต่ถ้าไม่จดทะเบียนกรรมการไม่ต้องทำอย่างนี้
อืม
นะครับแต่ว่าผิดตั้งแต่ต้นละที่ไปจดไปตั้งกองทุนโดยไม่จดทะเบียน
อืม ครับ ครับ
ทำกิจกรรมคล้ายกองทุนไม่จดทะเบียนและชี้ชวนชักชวนคนเข้ามา
อืม
คราวนี้มาถึงประเด็นเกิดปัญหาแล้ว
ค่ะ
ปัญหาก็คือนะครับไอกองฌาปนกิจที่จดทะเบียนก็ใช้หลักตามกฎหมายยันยอดให้ได้ก่อนนะครับ
อืม
สมาชิกทุกคนไปยันยอดตัวเองให้ได้ก่อนกับพนักงานสอบสวนน้องที่มีความรู้หลังจากนี้ที่มีความรู้เนาะไปทำ Excel ขึ้นมาเรียบร้อยไปหาสมาชิกที่จดทะเบียนก่อน
ค่ะ
ว่าสมาชิกจดทะเบียนเรามีกี่คนแต่ละคนได้เข้าเท่าไหร่แต่ละคนได้จ่ายเงินไปแล้วคนละเท่าไหร่กี่ศพแล้ววันนี้เรามีสมาชิกกี่คนเราควรได้เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นะครับ
อันนี้คือกองหนึ่ง
กองหนึ่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้นะครับถ้าท่านไม่แจ้งความดำเนินคดีท่านก็ไปลองคุยกับตัวผู้ที่เป็นกรรมการอยู่แล้วก็ให้เขาเราจ่ายตามนี้
ครับ ครับ
เราจะได้รู้ว่าสิทธิ์ของเราตั้งต้นที่เท่าไหร่
ถ้าเกิดทำ Excel ก็จะดูง่าย
Excel จะดูง่ายเรียงขวางสมาชิกมีทั้งหมด90 คน
ฮะ
เลขเข้า 1,500 นะครับหรือแต่ละปีเราจ่าย 2,500 ตามสมุดอะเราจ่ายไปเท่าไหร่แล้วมีสมาชิกทั้งหมดคูณกันไปแล้วเราต้องได้ละ180,000หรือ
อืม
200,000 นั่นคือยอดที่ญาติเราตรงคนได้
ฮะ นี่ท่านอัยการกำลังแนะเรื่องของการแก้ไขปัญหานะฮะเริ่มต้นด้วย Excel
ครับน้องๆชุดใหม่ได้ข่าวว่ามีความรู้เรื่องของการทำระบบใช่ไหมครับเราก็จะต้องแนะนำอย่างนี้กอง2แม้ไม่จดทะเบียนอันนี้ก็มาว่ากันเรื่องแพ่งแล้ว
เออ ครับ อืม อืม
แต่เรื่องอาญาเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้าใครไป
ค่ะ
ครับ
ดำเนินคดีโดยเฉพาะท้องถิ่นเนาะท้องถิ่น20
ครับ
ปีนะครับเขาทำกันมาอยู่อย่างไรท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวต้องถามท่าน
โอ้โห โอ้
กอง2ก็ทำเหมือนกันนะครับไปหาสมาชิกก็ได้กอง2ที่นอกสหกรณ์แล้วก็ไม่ได้อายุไม่เกิน60นี้เท่าไหร่กอง3ที่เป็นนอกสหกรณ์และอายุเกิน60กี่คนแล้วก็แต่ละคนจ่ายไปแล้วเท่าไหร่แต่ละคนควรได้เท่าไหร่หายอดให้ร้อยเวรก่อนหายอดให้กับเทศบาลก่อนเทศบาลจะได้ช่วยนะครับแล้วถ้าเกินเลยจากยอดนี้ไปแล้วเนี่ยไปไหนไม่ได้ให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์อันนี้อยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะครับมันมี2ศาลศาลศรีสะเกษครับอัยการศรีสะเกษครับอัยการไหนนะครับกันทรลักษณ์บ่ครับ
ค่ะ
กันทรลักษ์
ครับใช่ครับผม
ท่านอยู่กันในที่เมืองอำเภอนี้อยู่ในไหนครับศรีรัตนะเนี่ย
ศรีรัตนะค่ะ
ก็ศรีรัตนะครับ
อยู่ที่ศรี
อยู่ติดกันทรลักษ์
เข้ากันทะลักครับผม
เข้ากันทร
กันทรลักษณ์นะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่กันทรลักษณ์ได้
อื
เดี๋ยวอัยการจะนั่งหัวโต๊ะให้หรือช่วยกับทางเทศบาลช่วยกับหรือไม่งั้นก็มีทางหนึ่งต้องให้ผอ.จัดทีมจากส่วนกลางนะครับลงไป
ม
อืม
จัดการเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับโอเคครับ
มีข้อสงสัยค่ะคราวนี้กองหนึ่งเนี่ยดิฉันเข้าใจและมีกฎหมาย
ฮะ
ครับ
คุ้มครองกองสองกับกองสามเกิดปัญหาขึ้นทันที
ครับ
หากทางท่านอัยการบอกแบบนี้คนที่ไม่ส่งเงินมันถือว่าเป็นโมฆะไหมคะ
ก็ผมคนที่ไม่ส่งเงินเขาก็ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับเขาก็ไม่ส่งเงินเราก็ต้องรู้ว่าเราไม่ได้เงินแล้วคราวนี้ถูกไหมครับในเมื่อเขาไม่ส่งเงินจะบอกว่ากรรมการเขายักยอกไม่ได้
อืม ฮะ
ถูกไหมครับถ้าเขาไม่ส่งเงินกรรมการก็ต้องมาชี้แจงว่าเอ้คุณจะเอาอะไรจากผมในเมื่อผมได้เงินมาแค่นี้
อืม ค่ะ
สมาชิกไม่ส่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อสมาชิกไม่ส่งเนี่ยก็ต้องยันยอดคนส่งก่อนไง
ครับ
ยันยอดคนส่งแล้วเราจะรู้ว่าคนส่งกี่คน
ฮะ
นะครับเราต้องชาวบ้านก็ต้องจริงใจนะเพราะว่าการที่ท่านส่งไปท่านต้องมีสมุดนะ ถ้า
อืม
ท่านยืนยันยอดไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ายอดได้ท่านเท่าไหร่ไง
อืม
ฮะ
นะครับยอดเนี้ยเหมือนที่พอถามว่า เขาส่งเงินให้กับกรรมการหรือเปล่า
โอ
ถ้าเขาไม่ส่งแล้วจะมาจ่ายให้เราได้ยังไง
้ นั้นสมุดนั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากใครทำหายบ้างไหมฮะในนี้ยกมือฮะเอามี
ถูกครับ
อ้าวมี
มีครบ
คน
คนทำหายอะค่ะ
ทำหาย2คน
ไม่ได้ทำหายค่ะเพราะแม่
ใช้ไมค์นิดนึงค่ะ
ใช้ไมค์ได้ไหมฮะ
เป็นไงครับ
พอแม่เสียก็เอาเขาเอาไปหมดเลยค่ะ
ครับผม
เอาไปหมดเลยใครเอาไปนะครับ
หลักฐานทางสหกรณ์ค่ะ
ทางสหกรณ์เขาเอาไปได้เหรอครับท่าน
ไม่ใช่สากลมั้ง
สมาคม
ทางสมาคม
สมาคมไม่ใช่
สมาคม
ค่ะใช่ค่ะ
สากลคือตอนนี้มองเหมือนเป็นกิจกรรมสากลอยู่แล้วผมฟังตอนเช้านะครับเอาอย่างนี้เตือนกรรมการ
เออ
สากลกรรมการสากลและกรรมการสมาคมชุดเก่าที่จดทะเบียนก่อนนะที่ถูกต้องก่อนนะ
ค่ะ
ท่านมีหน้าที่ส่งมอบเอกสารให้กับ
เอาละฮะวันนี้ก็พอสมควรนะครับคุณผู้ฟังครับอย่างกันแล้วแต่เนี่ยฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3ด้วย 14:05 น.จนถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับรวมถึงรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นกับผมเดียวธีรเดชงามเหลือ หรือว่าทันชนนงามเหลือนะครับวันนี้ ลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่ครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio